สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ ตรรกศาสตร์และการพิสูจน์นะครับ วันนี้เราก็ มาในเรื่องสั้นๆนะครับ ไม่ไม่ยาวอะไรมากนะครับ คือเรื่องการค้านข้อความ ก็ ทั้งหมดที่เราเรียนมาเนี่ยเราก็ เจอเทคนิคการพิสูจน์อะไรไปเยอะมากแล้ว เนาะแล้วก็พอที่จะสามารถพิสูจน์ได้ค่อนข้างเยอะแล้ว ก็หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง specific แบบว่าเจาะจงมากขึ้น เช่น ถ้าจะพิสูจน์ข้อความที่มันมีหน้าตาเฉพาะเฉพาะแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย เราควรจะใช้เทคนิคพิเศษชื่อว่าอะไรเนาะ ซึ่งอันที่หลักๆเนี่ยก็จะเป็น induction เดี๋ยวเราไปเจอหลังจากนี้เนาะ ส่วนวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องการค้านข้อความก็ เอ่อเป็นการต่อขยายแนวคิดการพิสูจน์ละกัน เนาะเรามาดูว่าการค้านข้อความคืออะไร โอเค การค้านข้อความหรือ disprove เนาะค้านข้อความ P ก็คือการพิสูจน์ not P เนาะหรือเรียกง่ายๆก็คือการการพิสูจน์อ่ะคือการแสดงว่า P เป็นจริงถูกไหม การค้านอ่ะก็คือแสดงว่า P เป็นเท็จ แค่นั้นเองเนาะคือพิสูจน์ว่ามันเป็นตรงกันข้ามกับ P ง่ายมากๆเนาะตัวอย่างเช่น สมมุติจะแสดงว่า for all x p of x ตัวเนี้ย เป็นเท็จ แปลว่าอะไร ก็แปลว่า not ของตัวนี้ต้องเป็นจริงถูกไหม ซึ่งไอ้ not ของข้อความตรงเนี้ยมันก็จะแปลงไปรูป for some x not p of x ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นจริงเนาะซึ่งถามว่าไอ้ตรงเนี้ยพิสูจน์ยังไงว่าเป็นจริง เราก็เรียนรู้ไปแล้วถูกไหมว่า for some เนี่ยพิสูจน์ยังไง การจะแสดงว่าข้อความนี้เป็นจริง เราก็ไปหา x มาสักตัวหนึ่ง ซึ่ง มีสมบัติว่า not p of x พูดง่ายๆก็คือทำให้ not p เป็นจริงเมื่อแทนค่าเอ่อลงไป แทนค่า x ลงไปเนาะ ก็คือทำให้ p เป็นเท็จนั่นเอง นะซึ่งไอตัวอย่างที่ว่าเนี่ย ก็จะเรียกว่าตัวอย่างค้านเนาะก็คือเอ่อ counter example A เนาะซึ่ง p of a เป็นเท็จ โอเค แล้วถ้าข้อความเป็น for some มั่ง for some x p of x จะแสดงว่าเป็นเท็จหรือจะค้านข้อความนี้เนี่ย ก็คือไปพิสูจน์ not ของข้อความนี้ ซึ่ง not ของข้อความนี้ก็คือ for all x not p of x ซึ่งอันนี้พิสูจน์ยังไง เราก็เรียนรู้มาแล้วเนาะเราก็ สมมุติให้ x เป็น เอ่อ ให้ x เป็นตัวแปรใดๆในขอบเขตที่เราสนใจ เราก็แสดง not p of x ให้ได้ เนาะก็คือ เอ่อ ก็คือพิสูจน์ตรง แล้วก็แสดงว่า pa เป็นเท็จสำหรับทุก a นั่นเอง ก็คือสมมุติตัวแปร x เป็นใดๆ แล้วก็ไปแสดงว่า not p เป็นจริง หรือ p เป็นเท็จนั่นเองเนาะโอเค ง่ายมากๆเลย ก็คอนเซปต์ของวันนี้มีเท่านี้เนาะ ฉะนั้นถามว่าเรา ได้อะไรเพิ่มเติมไหมก็ก็ ไม่ไม่ได้มีอะไรยากขึ้น ก็แค่ว่าจากเดิมที่เราไปพิสูจน์ใช่ไหมอันนี้เราจะค้านเราก็แค่ใส่นิเสธให้มัน แล้วก็พิสูจน์ข้อความนิเสธของมัน แล้วก็บอกว่านี่ไงมันเป็นเท็จ เพราะว่าเราค้านมันได้แบบนี้แล้ว แค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน จงค้านข้อความ n กำลังสองบวก n บวกสี่สิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะสำหรับทุก n ที่เป็นจำนวนนับ โอเค ก็ในการค้านข้อความอ๋อก็คืออาจจะเขียนเป็นสีเทาให้แล้วกันเนาะ การค้านข้อความนี้ก็คือเป็นการพิสูจน์ ข้อความที่เป็นนิเสธของนี้ นิเสธของนี้คืออะไรก็ไปดูก่อนมันมี for all ใช่ไหมกลายเป็นมีจำนวนนับ n ซึ่งแล้วก็ not ของตรงนี้ก็คือ n กำลังสองบวก n บวกสี่สิบเอ็ดไม่เป็นจำนวนเฉพาะเนาะโอเคทีนี้เราจะค้านแล้วก็ไปพิสูจน์ไอ้ข้อความสีเทาตรงนี้ถูกไหมที่ที่เราบอกว่าเราจะพิสูจน์อันนี้อ่ะเราก็เริ่มเลยบอกว่าบทพิสูจน์ proof เนาะการจะพิสูจน์ว่ามี n ที่เป็นจำนวนนับ ซึ่งทำให้ n กำลังสองบวก n บวกสี่สิบเอ็ดไม่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ย ก็ทำได้โดยการยกตัวอย่างขึ้นมาตัวหนึ่งใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องหามาให้ได้ เราจะทำไงดี เราก็ลองแทนค่าง่ายๆก่อน อาจจะแบบว่าแทน n เป็นหนึ่งแล้วได้ว่าจะทำเป็นตารางดีกว่า จะได้เขียนสั้นๆ n n กำลังสองบวก n บวกสี่สิบเอ็ดปึ๊บแทน n เป็นหนึ่งได้ผลลัพธ์เป็นสี่สิบสามซึ่งก็เป็นจำนวนเฉพาะอ่าอันนี้ตัวอย่างนี้ก็จะไม่ work อะแทน n เป็นสองเนาะก็จะได้เป็นสี่บวกสองหก สี่สิบเจ็ดเนาะสี่สิบเจ็ดใช่ ซึ่งมันก็เป็นจำนวนเฉพาะอีก แทน n เป็นสามปุ๊บได้เป็นเก้าบวกสามได้เป็นห้าสิบสามก็เป็นจำนวนเฉพาะอีก เนี่ยเราก็ไปลองแทนไปเรื่อยๆจนเจอสักตัวหนึ่งเนาะถ้าเจอก็แสดงว่าบทพิสูจน์เราจบแหละ ก็คือเราหาจำนวนนับที่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะได้แล้วเนาะโอเคซึ่งพอแทนไปเรื่อยเนี่ยเราจะพบว่าพอเราแทน n เป็นสี่สิบปุ๊บผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดซึ่งหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยเป็นจำนวนประกอบเนาะก็คือมันอยู่ในรูปสี่สิบเอ็ดกำลังสองอันนี้ก็จะไม่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนั่นแปลว่าเราได้หามีจำนวนนับ n ตัวนี้ก็คือมี n เท่ากับสี่สิบซึ่งทำให้ n กำลังสองบวก n บวกสี่สิบเอ็ดซึ่งมีค่าเท่านี้ไม่เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็นการทดแล้วกันไปทดข้างๆเป็นทด ทด เขียนจริงๆก็บอกว่าเอ่อ n เท่ากับสี่สิบเป็นจำนวนนับเนาะและ n กำลังสองบวก n บวกสี่สิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งหกแปดหนึ่งแล้วก็แยกตัวประกอบให้เขาดู อันนี้เป็นแบบนี้นะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ จบแล้วเนาะก็เป็นการค้านข้อความข้างบนแล้วว่าไอ้ข้อความสำหรับทุกเนี่ยมันไม่จริง โอเค แค่นี้เอง คอนเซปต์มีแค่นี้เนาะ โอเค อ่ะ จงค้านข้อความมีจำนวนนับ n ซึ่ง n กำลังสอง น้อยกว่า n เนาะก็คือเขียนให้ดู นั่นคือเราจะพิสูจน์ ว่า ทุกจำนวน นับ n จะได้ว่า n กำลังสองมากกว่าเท่ากับ n โอ เค งั้นเราก็มาพิสูจน์กันเลย proof ให้ n เป็นจำนวนนับถูกไหม เพราะมันเป็นสำหรับทุกตรงนี้เนาะ ต่อมาเราก็ทำไงกันได้ให้ได้ n กำลังสองมากกว่าเท่ากับ n ก็จากการที่มันเป็นจำนวนนับเนี่ยก็จะได้ว่า n มากกว่าเท่ากับหนึ่งถูกไหม แล้วก็พอ n มากกว่าศูนย์ เราเลยได้ว่า คูณเข้าทั้งสองข้างเนี่ยแล้วมันจะไม่ อ่าสมการมันจะไม่กลับข้างเนาะก็เลยได้เป็น n กำลังสองมากกว่าเท่ากับ n ก็ เป็นการพิสูจน์ข้อความตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเป็นการค้านข้อความข้างบนเรียบร้อยแล้วก็จบการพิสูจน์ได้เลย จบเลย ง่ายมากๆ แค่นี้เองเนาะ สรุปสั้นๆการค้านข้อความก็คือการพิสูจน์สิ่งที่เป็นนิเสธของข้อความที่เราจะค้านนั่นเอง เนาะโดยที่มีคำศัพท์เพิ่มเติมคือการ จะ ค้านข้อความที่เป็น for all เราต้องพิสูจน์ for some ไอตัว for some ที่เราหามาเนี่ยสมาชิกตัวหนึ่งที่ยกตัวอย่างมาแล้วมันไม่สอดคล้องกับประโยคเปิดตัวนั้นเนี่ยเราเรียกว่าตัวอย่างค้านเนาะข้อนี้สี่สิบก็เรียกว่าตัวอย่างค้าน โอเค ก็วันนี้ก็ หมดแล้วตัวอย่างมีแค่นี้เนาะโอเคทีนี้มีเรื่องที่ต้องพูดนิดนึงก็คือว่า โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราเรียนคณิตศาสตร์สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่มีใครมาบอกเราว่าไอ้ประพจน์ที่เราเขียนอยู่หรือคิดขึ้นมาเนี่ยว่าเออเออน่าจะเป็นแบบนี้นะสมบัติจริงๆมันน่าจะเป็นแบบนี้ของ object ที่เรากำลังศึกษา ไม่ไม่มีใครมาบอกเราเราก็ต้องพยายามพิสูจน์ให้ได้ถูกไหมแต่ว่า ประเด็นคือ เราเราไม่รู้ไงว่ามันจริงหรือเท็จถ้าเป็นจริงปุ๊บเราต้องพยายามพิสูจน์ให้ได้ แต่ถ้ามันเป็นเท็จแล้วเราพยายามพิสูจน์ไปเรื่อยๆมันก็จะไม่มีทาง work แน่นอน เนาะถูกไหมเพราะว่าในระบบที่มัน เอ่อไม่แย้งกันเนี่ยมันจะต้องได้ได้แบบนั้นเนาะ หรือถ้ามันเป็นเท็จเนี่ยเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นเท็จอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรจะพยายามไปพิสูจน์มันเราควรจะพยายามค้านมันให้ได้เนาะโดยโดยวิธีที่แบบเราศึกษามาตะกี้ เนาะทีนี้ มันมันเลยต้องเหมือนแบบอาศัยความเนี่ยไง ความเชื่อความคุ้นชินความใช้สัญชาตญาณใช้ดวงอะไรเงี้ยในการเดาไปก่อนว่าเอออันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นจริง แล้วก็เอาความเชื่อของเราเนี่ยแบบตั้งเป้าเลยว่าโอเคเราจะแสดงว่ามันเป็นจริง แล้วก็พิสูจน์ให้ได้เนาะ ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้เกี่ยวกับข้อความที่เราเอ่อกำลังพิจารณาอยู่ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เนาะ หรือว่าถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นเท็จเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้เออเราก็ต้องค้านมันให้ได้ว่าไอเนี้ยมันเป็นเท็จจริงๆนะ ซึ่งนั่นแหละมันมันมีความยากของมันอยู่เนาะซึ่งมันมันก็เลยทำให้ มีประเด็นขึ้นมาเนาะก็คือว่า ถ้าเราอะเชื่อผิดเนาะไม่ว่าจะใช้ดวงใช้ความสัญชาตญาณใช้ความรู้เก่าอะไรก็ตามในการเลือก เวที่เราจะแบบตั้งเป้าว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จในการพิสูจน์หรือค้านเนี่ย ถ้าเราเลือกผิดตั้งแต่แรกอะทำไปให้ตายสิบปีอย่างเงี้ย ก็ไม่มีคำตอบ เนาะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความโหดร้ายอย่างหนึ่งเหมือนกันใน เอ่อในในคณิตศาสตร์แต่ว่า ในหนึ่งมันก็ก็เป็นความท้าทายดีเหมือนกัน เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีส่วนมีผลทำให้ข้อสอบประเภท yes no อะว่า เอ่อ ข้อความเอ่อข้อความนี้มีเป็นจริงหรือเป็นเท็จหรือโจทย์ประเภทที่แบบว่า ข้อความกขข้องอตรงเนี้ยมีถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อ จะจะถามว่าง่ายไหมโอเคถ้าสมมุติว่าเราไม่มองการพิสูจน์อะไรเลยมันมันก็ง่ายคือเพราะว่าตอนม.ปลายเราก็เรียนมาแบบเชื่อเชื่อแบบเออเออมันเป็นอย่างงี้มันเป็นอย่างงี้โดยที่เราไม่เคยพิสูจน์ถูกไหมไม่ไม่ไม่ทำทุกอย่างแบบ formal แต่พอถึงจุดหนึ่งอะที่เราต้องทำทุกอย่างให้มัน formal อะ มันจะยากมากในการที่ เราจะต้อง คิดหรือพิจารณาว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เนาะ ข้อสอบส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยมันก็จะ ใจดีให้เราโดยการ เขียนอยู่ในรูป for all แล้วก็ให้เราค้านโดยใช้ for some ก็คือนี่ไงเอาลบหนึ่งไปแทนเนี่ยมันไม่จริงแล้วดังนั้นข้อความนี้ไม่จริงอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยมีข้อความประเภท for some แล้วให้เราไปค้านด้วย for all ซึ่งมันต้องพิสูจน์แบบจริงจังอะไรเงี้ย ก็ก็จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่สำหรับม.ปลายแต่ว่าพอในระดับมหาลัยแล้วเนี่ยเออไอพวกนี้มันเป็นเรื่องจริงจังแล้วก็คือไม่ว่าจะ yes หรือ no ยังไงก็ตามเราต้องสามารถพิสูจน์หรือค้านได้เสมอ เนาะถ้าระบบสัจพจน์มันดีพอ ก็จะต้องได้แบบนี้มันก็เลยทำให้ข้อสอบประเภทนี้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรก็ตอบ yes no แต่มันเป็นข้อสอบที่ยากที่สุดเพราะว่า ถ้าเราตัดสินใจผิดตั้งแต่แรกอะทำให้ตายก็ไม่มีทางแบบบอกได้ว่าจริงหรือเท็จ เนาะอันนี้ยังไม่รวมเนาะ เอ่อ เอ่อประเด็นที่ผมอาจจะพูดในคลิปสุดท้ายเนาะก็คือว่า เอ่อการที่เราพยายามจะพิสูจน์ไปเรื่อยๆเนี่ยมันมันค่อนข้างยากเพราะว่าเราไม่รู้ไงตอนแรกว่ามันถูกหรือผิดสมมติเราเชื่อว่าถูกเราพิสูจน์สำเร็จโอเคเรารู้ว่ามันจริงแต่ถ้าพิสูจน์ไม่สำเร็จอ่ะก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นเท็จ เราต้องค้านให้สำเร็จก่อนถึงจะบอกว่ามันเป็นเท็จ เนาะนั่นแปลว่าการที่เราไม่สามารถหาบทพิสูจน์ให้บางอย่างได้อะ ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับค่าความจริงหรือว่า เออเราจะยอมรับว่ามันจริงหรือเท็จเลยทั้งนั้น เนาะ การที่ไม่สามารถพิสูจน์และค้านได้ไม่ได้บอกอะไรเราเลยเนาะ และความโหดร้ายของคณิตศาสตร์อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีข้อความเนาะ ที่ไม่สามารถพิสูจน์และค้านได้ด้วย เนาะในระบบคณิตศาสตร์ มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่า เออ เราเราทำไปมาแบบ สมมติว่าเราทำ โจทย์ข้อหนึ่งแบบ สมมติว่าสิบปีเลยทำแบบโอ้โหทั้งโลกช่วยกันทำสิบปีเลยเนาะ ก็ไม่ได้สักที เราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเท็จ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่มีบทพิสูจน์อยู่จริงก็ได้ เนาะเดี๋ยวผมมาเล่าอีกทีหนึ่งเรื่องนี้แล้วกัน นะก็จะ หอมปากหอมคอแล้วสำหรับครั้งนี้นะก็ไม่ไม่ยาวอะไรมาก ก็เป็นเรื่องการค้านข้อความ concept ง่ายๆ แล้วก็ มีพูดอะไรนิดหน่อยเนาะก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ